กับเกมการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสาม นัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาล ระหว่างทีมเจ้าบ้านครับ อุดรยูไนเต็ดในชุดเสื้อสีเหลืองครับวันนี้มาในระบบแผนการเล่นครับ สี่ สี่ สอง ครับนำโดยกุนซือใหญ่ของทีมนั่นก็คือสมบัติขันเป็นกัปตันทีมในนัดนี้ครับแนวรับประกอบไปด้วยนะครับจากกฤษอารีครับอภิสิทธิ์เสมอเหมือนครับนะครับ เนี่ยกัปตันทีมนะครับส่วนเนี่ย สกรีตุกิเนียนครับเอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นโคราชซิตี้ครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากฝั่งขวาไปซ้ายมือของท่านผู้ชมครับ ครับอยู่ที่แดนกลาง ยังคง ครับ มาตั้งเกมกันใหม่ครับเพื่อนแรก เปิดตัดเกมขึ้นหน้าเป้านั้นอยู่ที่ซักรีตูกิเนน ศูนย์หน้าความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับจากฟินแลนด์ อ่าครับยกไปจังหวะนี้ครับและก็สุดท้ายและ ซากรีตูกิเนียนครับบอลยังคลุกคลิกอยู่ครับ ไม่ผ่านครับผู้รักษาประตูอย่างคณิสรพาพินโยครับ ให้ไปที่อาทิตย์หมื่นแร่ มาครับอลงกรณ์จอนาทองสับด้วยขวาลูกนี้แล้วก็ซากรีตูกิเนียนครับสุดท้ายว่ายังไงครับในกรอบเขตโทษโอ้ยไม่ได้ครับ การยิงไกลครับของไปครับเนี่ยครับอลงกรณ์จอนาทองครับติดผู้รักษาประตูกระเด้งออกมาครับซากรีตูกิเนียนสุดท้ายครับทวินบุตรสมบัติครับก็ ซัด รัฐศักดิ์เวียงอิน ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเอาซากรีตูกิเนียนครับตัดเข้าในทวินบุตรสมบัติยิงด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ซัดเต็มข้อตุงตาข่ายครับทวินบุตรสมบัติครับกัปตันทีมของจิ้งจอกอีสานครับอุดรยูไนเต็ดครับจากการแอสซิสต์ของซากรีตูกิเนียนครับ ยี่สิบสี่ นาทีครับจิ้งจอกอีสานขยับขึ้นนำ โคราชซิตี้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากทวินบุตรสมบัติครับ ไม่มีเพื่อนฮะ อาครับอุดรยูไนเต็ดครับ ถึงบอลแล้ว ตัดเข้าในลูกนี้อุดรยูไนเต็ดยิงด้วยขวา ตรงตัวผู้รักษาประตูอย่างสนิสรพาพินโยครับเกมโอกาสสุดท้ายเปิดตัดเข้าไป และเป็น action สุดท้ายครับผู้ตัดสินพิสาร โมทองศรีนะครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับทวินบุตรสมบัตินะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับของ ทั้งสองทีมนะครับจากนี้ไปก็จะเป็นการ